ค่ะนะคะ สวัสดีค่ะ สมาชิกปุ๋ยนะคะ วันนี้ก็มาส่งปุ๋ยที่พังลาค่ะ พังลานี่บ้านเกิดเลยนะคะ เป็นบ้านเกิดที่อยู่มาตั้งแต่เล็กตั้งแต่น้อย นี่ก็เป็นบ้านผู้มีพระคุณหนึ่งคนเลยค่ะ อยู่กันตั้งแต่สมัยตัวเล็กๆค่ะนะคะ เป็นผู้มีพระคุณอายุก็ยืน เพราะสร้างบุญเยอะนี่เองนะคะ วันนี้มาส่งปุ๋ย ส่งปุ๋ยแบบโดยการที่ไม่มีการนัดหมายนะคะ มาก็รีบรีบเอาปุ๋ยเลยค่ะ นี่นะคะน้าเล็กของเราน้าเล็กน่ารักเออน้านุ้ยของเราค่ะน้านุ้ยชื่อเปี่ยมนามสกุลพันจินาค่ะนะคะ แล้วก็น้าเล็กค่ะ
พอ
อยู่กันสองคนน่าสงสาร
ได้ยินเหรอ
แต่ว่าทำสวนนี้นะคะ นี่คือน้าเล็กค่ะ คุณลุงของเรานะคะ ผู้มีพระคุณแต่นุ้ยจะเรียกคุณน้านะคะ เพราะว่าพ่อแม่นุ้ยจากไปแล้ว ตอนนี้เหลือแต่น้านุ้ยน้าเล็กแล้วค่ะ ใส่มาเป็น10กว่าปีเลยค่ะ นี่นะคะ สังเกตสวนมีทุกอย่างเลยค่ะ สวนมีเยอะ เดี๋ยวนุ้ยจะพาชมสวน แต่เดี๋ยวนุ้ยจะสัมภาษณ์เจ้าของสวนก่อนนะคะ สังเกตไหมคะ ออกดอกเต็มเลยค่ะ เต็มเลยหูอะไรจะขนาดนี้นะนุ้ยบอกอันนี้ใส่ไปที่ผ่านมาใส่ไปประมาณ2 เดือนนะคะ2 เดือนนี้มันจะออกดอกเยอะมากเลยค่ะ นะคะค่ะ
รถพ่วงอ่อน
เดี๋ยวน้องแจ๋วถ่ายให้เห็นพี่นุ้ยกับน้าเล็กด้วยหน่อยหมุนหมุนค่ะพี่นุ้ยค่ะจะได้สัมภาษณ์อันนี้สัมภาษณ์จริงๆนะค่ะ
ให้ติดปุ๋ย
น้าเล็ก ขออนุญาตพูดใต้นะ
ให้ติดปุ๋ย
น้าเล็กชายมานั่นแกใน10 กว่าปีนะใช้มันยาวนานเลย
11 ปีได้นะ
11 ปีอ๋อค่ะ 11 ปี
ก่อน ก่อนนั้นหน่อยผ่าตัดปีนึงนี่ผ่าตัดได้10 ปีแหละ
อ๋อจ้าจ้าจ้าน้าหนุ่ยชายกับอะไรมั่งคะมีอะไรมั่งคะ
มีก็ปุ๋ยชุดที่มาที่ว่ากัน
อ๋อค่ะ มีสุด15ลิงด้วย ก็ใช้กับ
เย็นเนี่ย
ทุเรียน
ค่ะลองกองมั้ง
มะพร้าว ลองกอง
มะพร้าว ถึงกะมะม่วง
ค่ะ มะม่วงค่ะ มะม่วงนะคะ ถึงฉายแล้วโอเคไหมคะเป็นพันผือมังดี
ค่ะโอเคโอเค เป็นมาตลอด
เป็นตลอดผลไม้ไม่ขาดเลยค่ะ เป็นทุกปีอะนะคะ
อันนั้นเป็นทุกปีปีไหนที่ไม่เป็นนี่ไม่มี
ไม่มีเป็นทุกปีสตอมีไหมคะน้าหนุ่ย
สตอมีแต่ว่า
สตอ
สตอมันบางต้นเป็นบางต้นไม่เป็นใช่
สตอได้ไซส์ไหมคะ ไซส์สตอน้าหนุ่ยไซส์กิโลได้ตอนนึง5
ค่ะ
โลถึงไหม
3 โลได้
โอ้ใส่3 โลลงนี่นะ
ค่ะใส่หิดนึงแล้ว
ถ้าใช้เต็มทีนี่ใช้5 โลนี่จะดกมากเลยค่ะ
อันนั้น อันนั้น
ค่ะ
ไม่อันใจอาโลทีแต่ว่าทีนี้จะใส่อันนั้น
ใช้ 5 โลได้เลยนะหน่วย5 โล6 โลนี่แบบออกโอ้สุดยอดนี่แต่มันบำรุงอย่างดี
อันนั้น ที่นี่ใส่ที่ซื้อกันบ่ได้ค่ะใส่ลงเลย
อ๋อค่ะนี่ใช้ด้วยนะคะ
ค่ะ
วันนี้ก็ซื้อปุ๋ย
ให้
ค่ะ
พ้นมันลงยี่ดีก่อน
ทุเรียนนี่นะหน่วยใช้ไปประมาณกิโลได้ตอนนี้
ค่ะ 3 2 โลได้ปะ
อ๋อใช้ไม่เยอะนี่นะ
อันนั้น ค่ะ
อ๋อใช้2 โล 2 โลนี่ออกดอกเต็มต้นเลยค่ะ แต่จริงๆแล้วนะคะ ต้นขนาดนี้เราใช้ไปได้ถึง5
ค่ะ
โล4 โล4 โล5 โลได้เลย
นั่นนะนั่นนะ
ค่ะใช้ถึงตอนนี้นะหน่วยมันออกดอกแบบนี้นะคะเราสามารถใช้บำรุงดอกแบบว่าไม่ให้มันสลัดทิ้งเพราะเรามีน้ำหลอดอยู่แล้วใช้เพิ่มไปอีกสักโลครึ่งค่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ใช้เพิ่มโลครึ่งมันจะติดค่อนข้างเยอะเลย นะคะ แล้วมันจะดูแลลูกครึ่งพอช่วงนี้มันออกลูกแบบว่าเราก็บำรุงลูกอีกที่เราค่ะ
นายมานี่แม่นใช้ดอกตัวมันถึงลูก
โอ้มันไม่ทิ้งคือปุ๋ยเนี่ยมันจะไม่เหมือนเคมีนะหนุ่ยคือมันจะไม่ทิ้งลูกมันจะทำให้ข้อต่อวินเหนียวเลยถึงมันไม่เสียรสชาติมันจะหวานร้อยมากเลยปกติ
ค่ะ อ่านั่นนะ ค่ะ
คือทุเรียนของนาหนุ่ยรสชาติ หวานร้อยไหมคะ
ค่ะ
ร้อยมากอะเนาะค่ะ
วันนี้ร้อยเต็มแก่ตั้งใจไปเลย
คือคนชม อืม คนชมว่าหวานร้อยเนื้อเหลืองเลยใช่ไหมคะนั่นนะคะทุกคนใส่ปุ๋ยเนื้อมันจะเหลืองอร่อย
อัน อัน เบิกค่ายไม่ทัน
ขายไม่ทัน
พอล้นลงมาถึงว่าเจ้าเดี๋ยวใจคนจ้างมันแล้ว
โอ้ขายไม่ทันแต่ถ่ายให้เห็นนะนุ้ยด้วย
ไม่ได้ไปลาด
เห็นเห็น
ขายไม่ทัน
เตีย อันไหน
จ้าจ้า
เห็นเห็น
3-400โลกนี่
นั่นแหละคือคนแบบว่าอยากกินเลยเนาะขึ้นชื่อ
อันนะ ไม่ได้ออกตลาดเลยไม่ได้ออกตลาด
โอ้ไม่ได้ออกตลาดเลย <laughs> คือหมายความ
คนมา
อันนะ
ว่าเป็น
จองหมด
คนซื้อหมด
ค่ะ
คนมาจองหมด
นั่นนะคนถือตรงนี้
ค่ะ อ๋อซื้อตรงนี้เลย
ลินมังไรมังคนเนี่ยมาใกล้อย่าง
จ้ะ ค่ะค่ะ
ค่ะ
มาวันซื่นนุ้ยไปส่งนะคะเขาใช้ทุเรียนเขาบอกเขาขายได้3 รอบเลยทุเรียนก็เป็นทั้งปีเลยขายได้ลูกเกือบเป็นพันเลยแกว่าขายได้เยอะมากนะสั่งปุ๋ยนุ้ยมา10
อัน อันนะ
กว่าปีกันอยู่แถวคลองอ้อยโค้งอะค่ะนั่นหน่อย
ค่ะ
ค่ะถามน้าเล็กหน่อยถามน้าเล็กหน่อยน้าเล็กค่ะ
มันใจได้ยิน
นะผู้มีพระคุณ
จะได้เห็นปุ๋ยด้วย
ค่ะน้าเล็กก็ปุ๋ยโอเคไหมคะ
โอ้โห
ค่ะคือชายดีชายดีนะคะค่ะอะไรนาเล็กเจอใครนาเล็กแนะนำให้ลูกหนุ่ยมั่ง <laughs> ค่ะ นาเล็กเขาจังไปวัดเอาไว้อยู่น่ารักมากเลยนี่
ค่ะปุ๋ยนี่มันไม่อันตรายเลยมัน
นักบุญเลยปุ๋ยไม่อันตรายดินดีไหมคะ ดินดีค่ะใช้แล้วดินดีมากจ้ะ
มีเดือนตัวเยอะๆ
ค่ะ โอ้มีเดือนตัวใหญ่ๆเนี่ยเดือนตัว
เออ
ไส้เดือนอ๋อ
ใหญ่ๆได้ยิน
ค่ะ
มี
นะเสียงนะนุ้ยก็ได้ยินไส้เดือน
ไส้เดือนตัวใหญ่ๆ
ค่ะ
ตัวใหญ่ๆเลยนะนุ้ยบอกนั่นค่ะคือ
ไม่นั่น
ดินจะร่วนค่ะดินด
นั่นไงีถ้าว่าดินมันปลบแข็งดินปุ๋ยอันนั้น
ค่ะ ดินพลุยเลย
เดือนมันไม่อยู่
ดินพลุยเลยอืมค่ะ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 นี่สุดยอดจริงๆเดี๋ยวว่า
เดือนไม่อยู่
เดี๋ยวจะพาไปชมสวนนะคะเดี๋ยวจะพาไปชมสวนค่ะ ได้ได้นาเล็กกินข้าวเลยยังคะ กินแล้ว <laughs> เดี๋ยวนึกขออนุญาตนาเล็กไปชมสวนนะจ๊ะจ้ะจ้ะได้นะนุ้ยจ้ะ
ค่ะ เดินตามทางเลย
นั่นก่อนไหม
เดี๋ยวจ้ะ
เดินตามทางกันเล่ได้รอด
ปิดก่อนไหม ปิดก่อนไหม
ค่ะ
ก็ได้ปิดหนึ่งรอบก่อนก็ได้แล้วค่ะเดี๋ยวพาไป